กลับไปเป็นแบบเดิม
ก็หมอตะกลับครับตัวประมาณ
ก็คือคอมมิตเนี่ยแก้อะไรไม่รู้อะ
สามนิ้ว
revert กลับไปให้เป็นแบบเดิมก่อน
โอเคครับยอดเลยครับ
ในโซนที่ผมสงสัยคำตอบมันผิดเลยแต่พอ build package ปุ๊บใน regression test นี้คำตอบก็ออกมาถูกแล้วโอ้
ตะเพียนน้อยอีกหนึ่งตัวครับ
กว่าแอปพลิเคชันทั่วไปนึกออกปะ
โอเคครับปลาเริ่มเข้าเรื่อยๆแล้วครับ สวัสดีทุกท่านนะครับวันนี้ก็ มาตกปลาอีกเช่นเคยนะครับแต่วันนี้ มาที่ บ้านอุปราชนะครับก็ หมายเคยมานะครับเมื่อ น่าจะประมาณปีหรือสองปีนะไม่ได้มานานแล้วนะครับ เมื่อก่อนเนี่ย หนองตรงเนี้ยก็คือ โล่งเตียนเลยนะครับไม่มีวัชพืชนะครับแต่ตอนนี้รู้สึกว่าจะมีพวกสาหร่ายแล้วก็ มีบัวเกิดขึ้นมาบ้างแล้วนะครับก็ ยังไงก็ลองติดตามผลงานของวันนี้ดูครับเดี๋ยวไปชมภาพบรรยากาศครับ ครับเหยื่อวันนี้เราก็ มี ขนมปังนะครับแล้วก็มี โอเมก้าสามนะครับแล้วก็เป็น หัวเชื้อสองสามอย่างนะครับเพราะว่า ไม่รู้ว่าปลามันกินอะไรครับเพราะว่าไม่ได้มาตรงนี้นานแล้วนะครับก็จะเตรียมมาหลายอย่างนะครับเผื่อไว้นะครับก็จะมี มีไผ่เขียวนะครับแล้วก็มี หัวเชื้อกล้วยหอมนะครับแล้วก็มีมะขวิดนะครับแล้วก็ จะมี แต่งกลิ่นนมเนยนะครับมี มะพร้าวอบแห้งนะครับก็จะประมาณนี้ว่าเพราะว่าไม่รู้เลยว่าปลากินอะไรก็เลยต้อง เตรียมมาหลายอย่างหน่อยนะครับก็เผื่อๆไว้นะครับกินอะไรก็ตกอันนั้นนะครับ เดี๋ยวไปทำ เบ็ดสักครู่ครับ นี้ ชุดอุปกรณ์ก็จะเป็นตะกร้อตายนะครับ เกี่ยวสองตะขอนะครับเป็น ตะกร้อ สองจุดห้า เซนนะครับเกี่ยวสองตะขอแบบนี้นะครับ เบ็ดเป็นเบอร์ ศูนย์จุดสาม นะครับ แต่เราก็เตรียมมาหลายเบอร์นะครับไม่ว่าจะเป็นเบอร์ ศูนย์จุดสาม เบอร์ หนึ่งเบอร์สองเบอร์สามเบอร์สี่นะครับเราเตรียมมา ค่อนข้างเยอะทุกขนาดเลยนะครับเผื่อ ว่าเราเจองานที่หนักหรือปลาไม่กินจะได้ขยับตะขอเบ็ดนะครับแล้วก็ มีเม็ดโฟมนะครับก็แล้วก็ตะกั่วนะครับตะกั่ววันนี้เราใช้เป็นตะกั่ว ประมาณสามสิบกรัมนะครับเพราะวันนี้ลมค่อนข้างแรง นะครับเดี๋ยวเราไปดูเหยื่อกันครับ ครับก็ หมายเมื่อกี้ก็แห้วนะครับมา ประมาณสิบโมงถึงเที่ยงไม่ได้สักตัวไม่มี ทีท่าว่าปลาจะกินปลาจะเข้านะครับก็เลยย้ายหมายมาที่ ตรงตำรวจทางหลวงที่ตรงบรบือนะครับก็เริ่มจากบ่ายโมงจนถึงน่าจะห้าโมงเย็นนะครับก็ รอดูว่า จะ สถานการณ์จะเป็นยังไงนะครับก็รอติดตามชมครับ
ก็จะให้ว่า นี่มันสถานที่ให้คนได้ทราบไว้ว่ามันไม่ดีนะเว้ย Netflix สั่งให้จ่ายตังค์สองร้อยล้านดอลลาร์อะไรไม่รู้อะค่า
แห้วครับ
network แต่ Netflix ยัง ก็ลองตามลองตามดูว่า อันไหนใช่อันไหนไม่ใช่แล้ว ไม่เจอ ไม่เจอ ที่คิดว่าน่าจะใช่แล้วล่ะแล้วผมลอง revert หมายถึงว่าผมลองแก้กลับไปเป็นแบบเดิม
ปลาหมอตะกรับครับตัวประมาณ
ก็คือ commit เนี่ยแก้อะไรไม่รู้อะแต่ผม
สามนิ้ว
revert กลับไปให้เป็นแบบเดิมก่อน
โอเคครับจอเลยครับ
เฉพาะในโซนที่ผมสงสัย ผมเงินมา คือตอนที่ผม test พี อาร์ เนี่ยผมบิวเองอะแล้ว run โปรแกรมในมือทั่วไปอะมันก็คำตอบถูกนะ ยกเว้นแต่ไอ้ที่ regression test ผมผม test สี่คำตอบมันผิดเว้ยแต่พอ build package ปุ๊บใน regression test นี้คำตอบก็ออกมาถูกแล้วโอ้เพราะว่า regression test มัน
ตะเพียนน้อยอีกหนึ่งตัวครับ
เยอะกว่าแอปพลิเคชันทั่วไปนึกออกปะมันจะรองรับ test extreme ก็ได้แหละ
โอเคครับปลาเริ่มเข้าเรื่อยๆแล้วครับ
แต่ว่าเขาจะจ่ายแบบนี้ก็ต้องบัญชีว่าอะไร จะบอกว่า อ๋อ อันนี้เป็นค่าใช้จ่าย เอ่อ จ่ายตังค์ปิดปากดาราหนังโป๊ไม่ได้ แล้วทำยังไงน้องเอ็นก็เลยบอกว่างั้นเอางี้ เอาเงินแบ่งจ่าย สิบเอ็ดงวดงวดละ
ตะเพียนน้อยอีกหนึ่งตัวครับ
ห้าหรืออะไรก็ว่าไป
ช่วงเย็นปลาก็เริ่มเข้ามาเรื่อยๆนะครับ
แล้วให้เขียนว่า ค่าปรึกษาทางทนายความ
โอเคครับ
ผ่อนจ่าย
นี้ก็มาบ่ายโมงแล้วก็กลับตอน สี่โมงเย็นนะครับ สองสามสี่สามชั่วโมงนะครับ ได้ปลาตะเพียนน้อย สามสี่ตัวนะครับก็ ค่อนข้างที่จะ ไม่ประสบความสำเร็จนะครับสำหรับทริปนี้เพราะว่า เนื่องจากตอนเช้าปลาไม่กินนะครับแต่ถ้ามาตอนเช้า มาย้ายหมายมาตอนเช้าเลยน่าจะน่าจะดีอยู่นะครับแต่ ย้ายหมายมาก็มันก็บ่ายแล้วนะครับก็เลยมีเวลาไม่มากในการตกปลานะครับ สำหรับทริปนี้ก็ จบลง ด้วยภาพบรรยากาศประทับใจนะครับบรรยากาศดีนะครับอากาศดีมากนะครับวันนี้ขอบคุณครับ